สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อเวทีประลองนะครับ กลางลานฝึกทหารเลย
ค่ะ บรรยากาศกำลังเข้มข้นเลย บนเวทีก็มีชายสองคนยืนประจันหน้ากันอยู่
คนแรกนี่เจียงเจียว รูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง ดูน่าเกรงขามมากครับ ว่ากันว่าชำนาญทวนมาตั้งแต่เด็กเลย
ส่วนอีกคนนี่ตรงข้ามเลยค่ะ เหอเยี่ยน ตัวเล็กกว่า ผอมบาง ผิวก็เอ่อค่อนข้างขาวนะคะ แม้ว่าจะผ่านการฝึกหนักมาเหมือนกัน
ดูเหมือนคุณชายน้อยตระกูลใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
การประลองก็เริ่มขึ้น เจียงเจียวนี่เขาก็เอ่อแสดงน้ำใจนะ ให้เหอเยี่ยนเริ่มก่อน
ซึ่งเหอเยี่ยนก็พยักหน้ารับแล้วก็เอ่อไม่รีรอเลยค่ะ พุ่งเข้าโจมตีทันที
เสียงทวนไม้กระทบกันดังเคลงเคลงเลยนะครับ ต่อเนื่องกันเลย ทั้งสองคนนี่แลกเพลงทวนกันแบบว่องไวมากหลายสิบกระบวนท่าเลย
ค่ะ แต่แล้วทั้งคู่ก็แยกตัวออกมาตั้งหลักกันก่อน
จังหวะนี้แหละครับที่เห็นได้ชัดเลยว่า เจียงเจียวเนี่ยสีหน้าเปลี่ยนไป ดูประหลาดใจมาก
อืม คือเขารู้สึกได้ใช่ไหมคะว่าเพลงทวนของเหอเยี่ยนนี่มันไม่ธรรมดา
ให้เขาทั้งรุกหรือถอยก็ลำบากไปหมด
เจียงเจียวคงเริ่มรู้แล้วว่า อืม ประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไปซะแล้ว
ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยข้างล่างเวทีเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห พวกทหารใหม่นี่มองตามแทบไม่ทันเลยค่ะ คือรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหยุดเร็วจัง ยังดูไม่จุใจเลยอะไรแบบนี้
อ้าวแต่พวกครูฝึกนี่สิ
ใช่ค่ะ พวกครูฝึกนี่กลับน่าเครียดกันเลย คือพวกเขามองออกว่าเหอเยี่ยนน่ะไม่ได้เป็นรองเจียงเจียวเลยนะ เพอเพอๆอาจจะเหนือกว่านิดๆด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะครูฝึกเหลียงผิงที่ดูแลเหอเยี่ยนโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนนี้ยิ่งเอ่อทั้งดีใจทั้งกังวลเลยว่า ลูกศิษย์ตัวเองนี่ซ่อนฝีมือไว้ลึกขนาดนี้ได้ยังไงกัน
ครับผม เอาล่ะ การประลองก็ดำเนินต่อ คราวนี้เจียงเจียวเป็นฝ่ายรุกก่อนบ้าง
ดูเหมือนจะเอาจริงแล้วนะคะ รอบนี้
ใช่ครับ เพลงทวนนี่ทั้งเร็วทั้งดุดันเลย เหมือนงูพิษพุ่งฉกเลย ปลายทวนเนี่ยเล็งไปที่หน้าเหอเยี่ยนเลยนะ
แต่ว่าเยี่ยนก็ยังเอ่อนิ่งมากค่ะ แค่เอี้ยวตัวหลบไปนิดเดียวเอง ทวนเฉียดหน้าไปแบบบุดหวิดมาก
เจียงเจียวนี่ไม่ยอมหยุดโหมกระหน่ำโจมตีเหมือนพายุฝนเลยครับ แต่เหอเยี่ยนก็ยังป้องกันได้หมด
ๆ ค่ะ ทวนในมือเหอเยี่ยนนี่เหมือนเป็นโล่เลยปัดป้องได้หมดจริง
ตอนนั้นมีทหารใหม่เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ มีเสียงบ่นๆว่า เอ๊ะทำไมเหอเยี่ยนเอาแต่ตั้งรับอย่างเดียวไม่เห็นโต้กลับเลย
แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับ เจียงเจียวที่โหมบุกหนักๆเนี่ย เริ่มหายใจหอบแล้ว เริ่มมีอาการอ่อนแรง
เขาคงแปลกใจน่าดูเลยนะคะว่าทำไมเหอเยี่ยนที่ดูผอมบางขนาดนั้น ถึงมีแรงเยอะแล้วก็อึดมาก ต้านการโจมตีได้นานขนาดนี้
ครับ แถมเหอเยี่ยนยังดูนิ่ง สมาธิดี ไม่แสดงอาการเหนื่อยเลยสักนิด
แล้วพอเห็นเจียงเจียวเริ่มเสียสมาธิไปแวบหนึ่ง
จังหวะนั้นแหละครับ เหอเยี่ยนเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ก่อนโต้กลับเนี่ยเหอเยี่ยนพูดถึงหลักการเพลงทวนด้วยนะ ว่าทวนคือราชาแห่งศาสตราวุธทั้งมวล
โห มีการเกริ่นด้วยแล้วก็เริ่มโต้กลับเลย
ใช่ครับ เขาใช้ท่าทวนข่มกระบอง ซึ่งจริง ๆ ตามตำราเนี่ยใช้สู้กับกระบอง แต่เหอเยี่ยนเอามาประยุกต์ใช้กับทวนของจิงเจียว
อือหือ พลิกแพลงเก่งมากค่ะ
ตามด้วยแทงซ้ายขวาคล้ายบุปผา โจมตีจากมุมที่คาดไม่ถึงเลย แล้วก็ใช้เพลงทวนคู่ต่อสู้ ซึ่งเอ่อตามชื่อเลยครับ ใช้ทำลายเพลงดาบ ง่าว ทวน คู่ ดาบสั้น
แขนของเหอเยี่ยนตอนนั้นคงดูมีพลังมากเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ต่อด้วยเพลงทวนเกี่ยวพัน อันนี้ใช้ทำลายเพลงกระบองกับทวนสั้น การโจมตีของเขานี่ต่อเนื่องมาก แม่นยำ เล็งแต่จุดอ่อนของจิงเจียวเลย
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย
เพลงทวนลวงครับ อันนี้ใช้ทำลายเพลงดาบใหญ่กับง่าวโดยเฉพาะเลย
โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ ผลเป็นยังไงคะที่นี้
ผลก็คือจิงเจียวโดนกระแทกจนถอยไปติดขอบเวทีเลยครับ ความมั่นใจนี่หายเกลี้ยงเลย
คงรู้สึกเหมือนกำลังเจอแม่ทัพในสนามรบจริง ๆ เลยสินะคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นจิงเจียวกำลังจะเสียหลักตกเวทีอยู่แล้ว แต่เหอเยี่ยนกลับเอ่อยื่นมือไปคว้าแขน ดึงเขากลับขึ้นมาบนเวทีทัน
อือหือ ไม่เพียงแต่ชนะ แต่ยังมีน้ำใจนักกีฬาด้วย
ครับ แล้วปลายทวนของเหอเยี่ยนก็หยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าผากเจียงเจียวพอดีเลย ตัวเหอเยี่ยนเองก็ยืนตัวตรง ไม่หอบ ไม่เหนื่อยเลยสักนิด แล้วก็กล่าวหลักการจากตำราทวนปิดท้ายอีกครั้ง
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
หลังประลองจบเนี่ย เจียงเจียวยังยืนอึ้งอยู่เลยนะครับ เขาถามเหอเยี่ยนว่าเคยอ่านตำราอู่เป้ลู่ หรือบันทึกแขนศอกหรือเปล่า
อ๋อ ตำราพิชัยสงครามเก่าแก่ที่มีเรื่องเพลงทวนเพลงดาบเยอะ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เจียงเจียวบอกว่าตัวเองเคยอ่าน เพราะที่บ้านทำสำนักคุ้มภัย แต่เขาคิดมาตลอดว่าเนื้อหาในนั้นมันเอ่อเพ้อฝันเกินจริงไปหน่อย
จนกระทั่งมาเจอด้วยตัวเองวันนี้
ถูกต้องครับ จนได้เห็นกับตาตัวเองวันนี้แหละ ถึงได้เชื่อ เหอเยี่ยนตอบยังไงครับตอนนี้
ก็ตอบแบบถ่อมตัวตามสไตล์ค่ะว่า เออเคยอ่านผ่านตามมาบ้างเล็กน้อย พอรู้บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ไม่ยอมรับตรงๆนะครับว่าเชี่ยวชาญมาก
ค่ะ ก็การประลองครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเปิดเผยทักษะที่แท้จริงของเหอเยี่ยนเลย ที่ซ่อนอยู่ใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไม่โดดเด่น
ครับทำให้เห็นความแตกต่างของสไตล์การต่อสู้ของทั้งคู่ชัดเจนเลย
และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือมันแสดงให้เห็นว่าความรู้จากตำราพิชัยสงครามโบราณเนี่ย มันไม่ได้ล้าสมัยนะ มันยังเอามาประยุกต์ใช้ในการต่อสู้จริง ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ดังที่เหอเยี่ยนพิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะ
ครับ ก็นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับว่าความรู้และทักษะที่แท้จริงเนี่ยบางทีมันก็ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่เราอาจจะมองข้ามไป และตำราเก่าแก่ก็ยังคงมีคุณค่า สามารถนำมาฝึกฝนและใช้งานได้จริง เหมือนในการประลองครั้งนี้เลยนะครับ